ต่อไป ต่อไป ทีนี้อันไหนต่อ เอ ต่อไปอันไหนดีนะ เดี๋ยวนะ ทำไมของแบบนั้นถึงมาอยู่ที่นี่เนี่ย เจ้าหมายถึงอันนี้เหรอ ใช่อันนั้นแหละ วิชาเก้าพิศวงเหรอ นี่มันคือวิชาที่ทางนิกายที่เข้าเป็นส่วนหนึ่งของสมาคมโลกสวรรค์ได้มอบให้เป็นของขวัญ หากปรับเปลี่ยนเล็กน้อยวิชานี้จะกลายเป็นเคสวิชาขั้นสูงสุดได้เลย เคสวิชาขั้นสูงสุด ก่อนหน้านี้วิญญาณสีคามก็ได้บอกเอาไว้ว่าเคสวิชาที่มีระดับสูงจนถึงขีดสุดของระดับที่ก้าวข้ามขีดจำกัดนั้น ต่างก็รู้จักในชื่อของเคสวิชาขั้นสูง และเคสวิชาที่มอบความรู้ที่เหนือกว่าระดับนั้นก็เรียกกันว่าเคสวิชาขั้นสูงสุด เจ้าจำมันเอาไว้ซะ เข้าใจแล้ว อ้าว ของแบบนั้นก็อยู่ที่นี่ด้วยเหรอเนี่ย เล่มนี้เหรอ เป็นของที่เหมือนกับวิชาเก้าพิศวงนั่นอีกแล้วเหรอ เปล่าเลย ฝ่ามือคลื่นไทจีนี่มันเป็นวิชาของนิกายอู่ตัง แต่ข้าไม่แนะนำให้เจ้าเรียนรู้มันอยู่ดี ทำไมล่ะ ถึงมันจะนับเป็นวิชาที่ดีที่สุดที่หมอผีจะมีได้ก็เถอะ แต่มันเน้นหนักไปที่การบ่มเพาะกำลังภายในมากกว่า ดีไม่ดีมันจะขัดกับปานความตายของเจ้าเอานะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แต่ก็ข้าก็จะจำมันไว้ก็แล้วกัน ทำไมต้องลำบากขนาดนั้นด้วยล่ะ สักวันหนึ่งมันจะเป็นประโยชน์ขึ้นมาก็ได้ เจ้าเองก็เคยบอกไว้ว่ามันสามารถระบุถึงตัววิชาหรือนิกายจากร่องรอยที่หลงเหลืออยู่ได้ แบบนี้ก็หมายความว่าข้าสามารถใช้มันเพื่อปกปิดตัวตนได้นะสิ เจ้านี่มันเจ้าเล่ห์จริงๆคิดเรื่องแบบนี้มาได้ วิญญาณสีคาม เจ้าบอกว่าที่นี่มันมีแต่ฉบับคัดลอกเก็บไว้ไม่ใช่หรือ ก็ใช่นะสิ แต่เจ้านี่มันดูยังไงก็เป็นต้นฉบับมากกว่า หรือว่าจะมีคนเอาวิชาต้นฉบับสับเปลี่ยนกับตัวคัดลอกแทนเพื่อเก็บไว้ แต่มันก็ยังไม่ใช่เหตุผลที่หนักแน่นพอที่จะทำให้การสับเปลี่ยนตำแหน่งกันอยู่ดี ทำไมเหรือ เพราะคุณค่าและความหมายที่ตัวต้นฉบับมันมีนะสิ มนุษย์ข้าเคยบอกเจ้าไปแล้วนี่ว่าทั้งร่องรอยและบันทึกต่างก็ถือเป็นเคล็ดวิชาในตัวมันเองอยู่แล้ว อย่างนั้นเองเหรอ เข้าใจแล้ว ในต้นฉบับนั้นมันเป็นตัวอักษรที่เจ้าของวิชาเป็นคนเขียนขึ้นมา ก็เลยมีร่องรอยและลักษณะนิสัยส่วนตัวของคนคนนั้นให้เห็นอยู่ด้วย ไม่อยากจะเชื่อเจ้าเด็กนี่มันรู้ได้ยังไง ส่วนใหญ่มีแต่คนที่ก้าวข้ามขีดจำกัดเท่านั้นแหละที่จะรู้ ไม่ใช่แค่ความทรงจำดีอย่างเดียวแล้ว แต่ความรู้และความเข้าใจของเขายังสูงจนน่าตกใจอีกด้วย อะไร ข้าพูดผิดไปหรือไง แสดงว่าข้าพูดถูกสินะ อย่างไรก็เถอะ พอมองถึงความหมายเบื้องหลังตัวอักษรเหล่านี้ ก็หมายความว่าข้าต้องอ่านมันพร้อมกับทำความเข้าใจถึงลักษณะนิสัยของคนที่เขียนมันขึ้นมาไปด้วยเหรอ ลักษณะนิสัย เมื่อกี้นี่มันอะไรกัน จู่ๆข้าก็เห็นภาพขึ้นมาอย่างกับผู้เขียนมันสำแดงวิชาฝ่ามือให้ข้าเห็นอย่างนั้นแหละ มนุษย์นี่เจ้า อ่า จู่ๆข้าก็อ่านช้าลงเหรอ ใช่จริงด้วย เจ้าตกอยู่ในภวังค์สินะ ภวังค์ มันเป็นภาวะที่เจ้าจดจ่อกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากเกินไปจนลืมตัว หากตกอยู่ในภวังค์ก็จงปล่อยให้ตัวเองไหลตามไปซะ แล้วเจ้าจะได้รับบางอย่างกลับมาเอง แถมข้าก็เพิ่งเข้าใจว่าที่นี่มันไม่ได้ทำด้วยการลอกเลียนจากหอสมบัติ แต่พวกมันทำการเคลื่อนย้ายหอสมบัติมาที่นี่ ทุกสิ่งที่เห็น ต่างก็เป็นของต้นฉบับทั้งนั้น แบบนี้เจ้านั่นต้องอยู่ที่นี่ด้วยแน่ ไปที่ชั้นวางอันที่สามจากทางขวามือของเจ้าซะ ตรงนั้นเหรอ ดาบแรกแห่งเหลียงเหรอ ข้าเป็นคนเอามันมาไว้ตรงนี้เอง เปิดกระดาษที่แทรกอยู่ในนั้นขึ้นมาซะ นี่มันอะไร เพลงดาบโมฆะจันดับ เพลงดาบจันเสี้ยว ถือว่าเจ้าวาสนาดีแล้วกัน พูดได้ว่าทั้งสองวิชานี้คือวิชาพื้นฐานเริ่มแรกที่ข้าใช้เพื่อจะสร้างเพลงดาบจันทราขึ้นมา ข้าสามารถมองเห็นถึงท่วงท่าในการกวัดแกว่งได้เลย มันคือหนึ่งในสุดยอดวิชาดาบทั้งห้าที่เป็นดั่งตัวแทนของยุทธภพเก่า เป็นสิ่งที่ข้าไม่เคยพบเห็นมาก่อน พวกมันต่างก็เป็นท่วงท่าที่ยังหลงเหลืออยู่เพียงไม่กี่ชิ้น ของเพลงดาบโมฆะจันดับ เป็นท่วงท่าที่เห็นแล้วพูดได้ว่าอยู่คนละระดับกันเลย แล้วพระเอกของเราก็ตกอยู่ในภวังค์อีกครั้ง แต่คราวนี้เขาตกอยู่ในภวังค์อย่างสมบูรณ์แบบเลย หือ พวกเจ้าเป็นใครกัน เจ้าคือคนที่ดูแลห้องสมบัตินี้เหรอ ข้าคือศิษย์ของราชันดาบผู้เลื่องชื่อ ยอบอุยซอน ขอข้าเข้าไปได้ไหม ถึงจะเป็นศิษย์ของราชันทั้งห้าก็ไม่ได้ แบบนี้มันผิดกฎ หา ข้าหัวหน้าหน่วยยังมูวอนขอคารวะ เอาน่ะ พอได้แล้ว ข้าเพียงมาหาอะไรเงียบๆเท่านั้น เท่านี้พวกเราก็เข้าไปได้แล้วใช่ไหม ต้องขออภัยด้วย แต่ตอนนี้ด้านในนั้น ข้าได้ยินมาแล้วว่าพวกหน้าใหม่ที่ได้ตาสามอันอยู่ข้างในนี้ แต่ถึงอย่างนั้น เจ้าคิดว่าจะให้คนอย่างนางมารออย่างนั้นเหรอ เรื่องนั้นข้าเข้าใจดี แต่ว่า ข้ารู้นะ อย่าไปกวนเด็กใหม่นั่นสินะ เราแค่จะมาเอาของที่ต้องการแล้วกลับไปก็เท่านั้น อย่าห่วงไปนักเลย เออ หวังว่าคงไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะ โอ้โห ที่นี่มีแผนผังเดียวกับห้องสมบัติหลักจริงๆด้วย นั่นสินะ หือ อ่า เจ้านั่นคงจะเป็นคนที่ทำคะแนนได้ดีที่สุดคนนั้นแน่ หือ ตาสามอันจากหมู่บ้านศพโลหิตก็ถือว่าไม่เลวเลย ของแค่นั้นแต่ศิษย์ของราชันทั้งห้าลายไหนๆก็ทำได้ทั้งนั้น แบบนั้นเขาก็อาจจะเป็นศิษย์ของหนึ่งในราชันทั้งห้าก็ได้ ทางที่ดีก็ไปทำความรู้จักกันเอาไว้ซะก่อน ทำไมนางถึงได้สนใจมันนักนะ เดี๋ยวนะ พอดูแล้วเจ้านั่นเองก็ เฮ้อ เช่นนั้นท่านก็รอข้าอยู่ตรงนี้เถอะ ข้าจะไปพาตัวมันมาเอง เจ้าไม่ต้องทำถึง สำหรับคนอย่างท่านแล้ว ไม่ควรลดตัวลงไปทักทายคนอย่างมันหรอก ว่าแล้วเชียว เพราะแบบนี้ตอนที่พวกเราเข้ามา มันถึงไม่มีทีท่าอะไรเลยสักนิด เจ้านั่นกำลังตกอยู่ในภวังค์ หากข้าเข้าไปขัดจังหวะมันตอนนี้ ก็อาจจะทำให้มันสูญเสียสิ่งต่างๆ ที่มันได้มา หรืออาจจะทำให้มันลมปราณแตกซ่างเอาเลยก็ได้ แต่ของแบบนั้นไม่ใช่อะไรที่ข้าต้องสนอยู่แล้ว อย่าถือโทษโกรธกันเลยนะ หนทางแกมันก็แค่โชคร้ายเท่านั้นเอง นี่แกกำลังจะทำอะไร ตอนนี้วิญญาณสีคามก็เป็นห่วงพระเอกอยู่ ว่าถ้าตกอยู่ในภวังค์แล้วจะเป็นยังไงบ้าง แล้วนางก็เหลือบไปเห็นศิษย์ของเซียนดาบกำลังเข้ามา นางคิดว่าแย่แน่ต้องรีบปลุกพระเอกแล้ว แต่แล้วระหว่างที่มือเจ้าหมอนั่นกำลังจะมาหาพระเอก พระเอกของเราก็ได้ดูดกลืนปราณแห่งความตายกลับคืนมาเข้าร่างกาย ตอนนี้พระเอกได้ออกจากภวังค์แล้ว แถมยังบรรลุวิถีแห่งยุทธมาด้วย แล้ววิญญาณสีคามก็เตือนพระเอกว่าให้ดูไปทางขวามือ นี่แก คิดจะทำอะไร เออ วิญญาณสีคามก็บอกกับพระเอกว่ามันต้องการจะขัดขวางการเข้าภวังค์ของพระเอก นางบอกว่าถ้าขัดขวางในจังหวะแบบนั้นก็อาจทำให้เกิดลมปราณแตกซ่านเอาได้ มันเองก็เล็งจุดนั้นเอาไว้ ข้าเคยได้ยินว่าหากคนที่อยู่ในภวังค์ถูกอะไรขัดขวาง ก็จะเกิดลมปราณแตกซ่างเอาได้ด้วยนี่ ข้าพูดถูกหรือเปล่า มันมันก็ แสดงว่าแกเองก็รู้ดีสินะ แบบนี้ไม่ต้องคุยอะไรกันอีกแล้ว จงชดใช้การกระทำของแกซะ เวรเอ้ยมันดันเล่นงานเข้าที่คอพอดี หายใจไม่ออกเลย แบบนี้ก่อนอื่น ต้องรักษาระยะห่างเอาไว้ วิชาเก้าพิศวง รูปแบบที่สี่ เฮือ แกนะ ถอยออกไปนะเว้ย โธ่เว้ย ข้าวของพังหมดแล้ว แบบนี้อาจารย์ต้องฆ่าข้าแน่ๆ ทั้งหมดเป็นเพราะมันนั่นแหละ ปานเฉียบคม ปานเฉียบคมเป็นของที่ไม่สามารถได้จากการฝึกแต่มันต้องบรรลุถึงวิถีแห่งยุทธและไม่มีทางจะได้มาหรือพูดได้ว่ามันขึ้นไปถึงระดับจุดสูงสุดขั้นสุดท้ายได้แล้ว ข้าจะเด็ดหัวแกภายในกระบวนท่าเดียว แต่แล้วพระเอกของเรา ก็ใช้ปานเฉียบคมได้เช่นกัน ตอนนี้เขาเองก็บรรลุวิถีแห่งยุทธไปแล้ว และยังขึ้นไปถึงขั้นสุดท้ายอย่างแท้จริงได้แล้วด้วย นี่แกปิดบังตัวตนเอาไว้ตลอดเลยสินะแต่ถึงอย่างนั้นผลลัพธ์มันก็ไม่เปลี่ยนไปหรอกเว้ย ตายซะ ข้าเห็นแล้ว ข้ามองเห็นแล้ววิชาที่มันกำลังใช้อยู่ จะจบลงแบบไหน แล้วยังรวมไปถึงจุดอ่อนของมันอีกด้วย เพลงดาบ โมฆะจันดับ นี่มันอะไรกัน พอแค่นี้แหละ แม่นางน้อย ถึงกับรับพลังปานขั้นสามของข้าได้เลยเหรอเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ เจ้านี่เก่งกว่าที่ข้าเห็นอีกนะ นางแข็งแกร่ง ทั้งที่มือบอบบางถึงขนาดนั้นแต่ความแข็งแกร่งของเจ้ากลับไม่ใช่เล่นๆเลย แก แกนะแก นี่แกกล้าดียังไงถึงพูดแบบนั้นกับ หุบปาก เอ้ย การกระทำอันโง่เขลาของเจ้าทำให้ข้าต้องมาอยู่ตรงนี้ หากเจ้าพูดอะไรออกมาอีกแล้วก็ข้าจะจัดการเจ้าตรงนี้แหละ เข้าใจหรือเปล่า ขออภัยด้วย ที่เขาทำแบบนี้ก็เพราะว่าเขาภักดีกับข้ามากจนเกินไป แล้วนี่เจ้าเป็นใครกัน วีโซยอน ศิษย์ลำดับสามของประมุขแห่งสมาคมโลกสวรรค์ ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมาเจอกับศิษย์ของประมุขสมาคมในที่แบบนี้ ชักจะเป็นปัญหาแล้วสิ นี่มันอะไรกัน เป็นไปไม่ได้ ใบหน้าแบบนั้น เหมือนกับวิญญาณสีครามไม่ใช่หรือ นั่นแหละคือข้าคนนี้